ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮ้าส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮ้าส์วันนี้มาดามตวงขอนำเสนอแซนด์วิชแยมงาดำบดและธัญพืชค่ะส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะและที่ขาดไม่ได้คือขนมปังแซนด์วิชฟาร์มเฮ้าส์โฮลวีตวิตามินสูงและไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะผสมงาดำและอัลมอนด์บดให้เข้ากันดีค่ะใส่น้ำผึ้งลงไปผสมค่ะเกลือป่นเล็กน้อยค่ะและน้ำมันรำข้าวค่ะคนให้เข้ากันค่ะและเมื่อได้แยมงาดำแล้วปิ้งขนมปังโฮลวีตทานคู่กันเลยค่ะและนี่แหละค่ะแยมงาดำและธัญพืชค่ะสามารถเสิร์ฟคู่กับขนมปังแซนด์วิชโฮลวีตเป็นอาหารเช้าที่ดีและมีคุณค่าค่ะงาให้แคลเซียมสูงค่ะขณะเดียวกันที่อัลมอนด์บำรุงระบบประสาทป้องกันอัลไซเมอร์และลดความเสี่ยงในเรื่องโรคหัวใจวายค่ะและนี่แหละค่ะขนมปังแซนด์วิชแยมงาบดและธัญพืชอาหารเช้าเพื่อสุขภาพของคนทั้งครอบครัวค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามสูตรได้ทาง Facebook ของมาดามตวงและ Farmhouse ค่ะ